รถยนต์เดี๋ยวนี้เล่นเอาซะงงไปหมด อี วี ไอ ซี อี PHEV HEV โอ้โหเลือกไม่ถูกเลยครับ กรุงศรี The Coach คิดไม่ออก เดี๋ยวตอบให้ และตอนนี้ก็อยู่กับโค้ชลิศครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เริ่มกันเลยฮะ เรามาเริ่มที่ตัวย่อไหนก่อนดีฮะ
ครับผม โอ้ตัวย่อมันเยอะนะฮะ
<laughs>
ไอ ซี อี ไอ ซี นี่ไม่ใช่น้ำแข็งนะมันอ่ามันคือรถรถรถยนต์สันดาปก็เป็นอะไรที่คุ้นเคยที่สุดละ
ไม่ใช่น้ำแข็งนะฮะโอเค ใช่ครับ
มีการพัฒนามาต่อเนื่องนะครับ มีออปชันเสริมขึ้นมามากมายประสิทธิภาพก็ดีขึ้น
ครับ
เพียงแต่ว่าพอราคาน้ำมันมันขึ้นหรือลงเนี่ยก็ค่าใช้จ่ายก็จะแพงขึ้นนิดนึง
เพิ่มขึ้น
นะครับอาจจะกลายเป็นปัญหาของคนบางคน และการที่ใช้รถเยอะจริงๆ
อืม
หาที่ซ่อมง่าย ช่างไทยรู้เยอะ
อืม
นะครับแล้วก็อะไรหาง่ายใช้แล้วสบายใจที่สุดแล้วกัน ค่าน้ำมันก็ตกประมาณสักกิโลละ สามสี่ บาทนะครับ
ครับ
ถ้าใช้รถไม่เยอะก็ไม่เท่าไหร่เนาะ แต่คนที่ใช้เยอะจริงๆเนี่ยอาจจะเริ่มมองหาเทคโนโลยีอื่น เช่นรถยนต์ไฟฟ้าเป็นต้น
ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็เป็นอะไรที่คนไทยให้ความสนใจ
มาแรงสุดๆ
มาแรงสุดๆ ใช่ครับ ก็ไฟฟ้าเนี่ยถามว่าประหยัดไหม ประหยัดสิ เพราะว่าใช้ไฟ อาจจะตกกิโลนึงประมาณสัก ห้าสิบ ตังค์ถึง แปดสิบ ตังค์
โอ้จากเมื่อกี้ที่เทียบกับรถสันดาปคือกิโลละ
สามสี่ บาทแล้วแต่การขับขี่
สามสี่ บาทก็หายไปเลยนะฮะเนี่ย
ก็หายไปเยอะครับ บางคนใช้รถเยอะวันละร้อยกิโลเงี้ยประหยัดไปวันหนึ่งสองสามร้อยบาทก็มี
ครับ
ก็นั่นคือข้อดี
ครับ
นะครับ แต่ว่าปัญหาที่หลายคนที่ใช้มาเนี่ยหนึ่งเวลาเดินทางไกลนะครับ ต้องวางแผนนิดนึง
ต้องวางแผนหน่อย
อ่ามันอาจจะไม่เหมาะคนที่ปุ๊บปั๊บฉันอยากไปขับรถเล่นต่างจังหวัด ต้องวางแผนว่าจุดชาร์จอยู่ตรงไหน การ maintenance บำรุงรักษาก็อาจจะง่าย เพราะว่าไม่ต้องใช้อะไรเยอะเผื่อของเหลวมีไม่เยอะ ก็เขาเรียกว่าแลกกัน
ครับ
ระหว่างความคุ้มค่าต่อการเดินทางนะฮะกับเวลาที่เราต้องใช้มากหน่อย
ครับผม
ก็บางคนอาจจะมีทั้งสองคันเลยก็ได้ ไฟฟ้าไว้สำหรับใช้ประจำวัน ขับไปออฟฟิศกลับบ้าน
อืม ครับ
อีกคันหนึ่งไว้ขับไปต่างจังหวัด
อ่า
อ่าแต่คิดว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยคงอยากใช้รถคันเดียว
อืม
นะมันก็เลยเกิดเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นตรงกลางนะครับ อันแรกเลยที่เราก็คงคุ้นชินไปแล้วแหละก็คือ Hybrid
Hybrid
นะครับก็มีการเอาแบตเตอรี่เข้าไปช่วยในการขับเคลื่อนบ้าง
ครับ
เช่นรถติดเครื่องยนต์ก็ดับ
ครับ
ประหยัดน้ำมันไม่ต้องเดินเครื่องนะครับ
อ่าฮะ
แต่แอร์ก็ยังเย็นอยู่
อ่า
นะครับ แต่ก็ช่วยประหยัดได้บางส่วน
ครับ
อาจจะค่าใช้จ่ายต่อกิโลอาจจะอยู่มาสักสองบาท สองบาทห้าสิบก็ยังถือว่าถูก
ถูกลงมากว่ารถสันดาป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็ใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับ แต่ถ้าใครอยากประหยัดมากกว่านั้นเนี่ยมันมีตัวหนึ่งที่เริ่มมีขายบ้างแต่ยังไม่เยอะ แต่คิดว่าภายในปีนี้ปีหน้าน่าจะมีเทคโนโลยีกลุ่มนี้เข้ามาเยอะขึ้นก็คือ plug-in hybrid plug-in ก็คือเสียบปลั๊ก
Plug in hybrid ครับ
อ่า
ตามชื่อเลย
ตามชื่อเลย
plug in ก็คือสามารถเสียบปลั๊กได้
เสียบปลั๊กได้ก็คือเหมือนรถไฟฟ้านะครับ แต่บังเอิญคันนี้มีเครื่องยนต์อยู่ด้วย แบตเตอรี่จะลูกใหญ่หน่อยนะครับ
อืม
อาจจะทำให้เราสามารถวิ่งได้สักประมาณ ร้อยถึงสองร้อย กิโล ถ้าคุณใช้ประจำวันไม่เกินนั้น ก็เหมือนใช้รถไฟฟ้า
อืม
แต่ถ้าอยากออกต่างจังหวัด ออกได้เลย เพราะว่ามันมีเครื่องยนต์อยู่
อ่า
แบตหมดไม่เป็นไร เดี๋ยวเครื่องยนต์ติดขึ้นมาเราช่วยปั่นไฟ
ครับ
หรือช่วยขับเคลื่อนไปด้วย
ถ้าวันหนึ่งวิ่งไม่มากเท่าไหร่คือแทบจะไม่ใช้น้ำมันเลย
ใช่ครับ
อ่า
เหมือนเป็นรถไฟฟ้าเลย
เป็นรถไฟฟ้าเลยโอเค
อ่าแต่แต่มันช่วยเรื่องของจุดอ่อนของรถไฟฟ้าคือเดินทางไกลต้องวางแผน
ยิ่งเอางี้เป็นแก้ pain point นั้นเลยที่โค้ชบอกว่าถ้าไปต่างจังหวัดในช่วง
ใช่ครับ
high season ใช่ไหมฮะที่แบบคนไปกันเยอะไปต่อได้เลยเพราะมีน้ำมันรอ
ครับ ใช่ครับ
standby อยู่แล้ว
ใช่ครับ Plug-in Hybrid แรกๆเนี่ยอาจจะอยู่ในรถราคาแพงสักหน่อย แต่เราก็คิดว่าการมาของผู้เล่นรายใหม่ๆเนี่ยอาจจะทำให้รถกลุ่มนี้มีราคาถูกลง
อ๋อ
จับต้องได้มากขึ้นนะครับ แต่ว่าการที่มีเครื่องยนต์เนี่ยก็ทำให้เราต้องมีการบำรุงรักษาเสมือนมีเครื่องยนต์
อ๋อ อ่าฮะ
หนึ่งตัวเหมือนกันนะครับแต่แลกมาด้วยความสบายใจแล้วก็การใช้งานที่ค่อนข้างครอบคลุมแล้วกัน
ใช่ครับอืม นี่ก็ได้ทราบแล้วว่าเอ้ยมันมีหมวดอะไรบ้างข้อดีข้อด้อยแตกต่างกันไปทีนี้แน่นอนใครที่อยากจะหารถใหม่ออกรถใหม่ทางกรุงศรีก็พร้อมสานฝันให้เป็นจริงด้วยถูกไหมฮะ
อ๋อพร้อมแน่นอนครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเนาะว่ารถรุ่นไหนเนี่ยเหมาะกับตัวเอง
ครับ
กับค่าใช้จ่ายกับเงินในกระเป๋าแล้วกันนะครับแต่ว่าการขอสินเชื่ออาจจะง่ายยิ่งกว่านะครับเพราะว่าถ้าใครยังไม่มั่นใจนะครับว่าศักยภาพของตัวเองเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่
อือฮึ ครับ อืม
เรามาใช้กรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ทนะครับไม่กี่คำถามนะครับเราจะได้ประเมินคร่าวๆว่ารายได้ของเราหรือศักยภาพของเราเนี่ยเหมาะสมกับวงเงินประมาณเท่าไหร่และถ้าวันหนึ่งคุณตัดสินใจได้แล้วว่าฉันซื้อแน่นอนละมาที่ Go by กรุงศรีออโต้เป็นแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็ทำ
ครับ
Digital Lending ไม่กี่นาทีเช่นกัน
อือฮึ
นะครับได้วงเงินอนุมัติทันทีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่กี่นาทีเนี่ยเราได้วงเงินปุ๊บเรามั่นใจละเราก็ไปเลือกรถของเรา
ครับ
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อย่าลืมนะครับกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไวครับ
นี่วันนี้ขอบคุณโค้ชลิศมากครับขอบพระคุณครับนี่แหละฮะกับกรุงศรีเดอะโค้ชคิดไม่ออกเดี๋ยวตอบให้ใครได้มีคำถามอะไรก็พิมพ์กันเข้ามาได้เลยนะฮะไม่แน่เราอาจจะหยิบยกมาเป็นประเด็นแล้วก็เชิญโค้ชลิศหรือโค้ชท่านอื่นๆเนี่ยมาไขข้อสงสัยแบบนี้เลยนะครับติดตามทุกช่องทางเลยนะครับทั้ง
ขอบคุณครับ
Krungsri Simple ทาง Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่กด subscribe กด subscribe กดกระดิ่งรอไว้เลยใน อี พี ถัดไปนะฮะวันนี้แบมและโค้ชลิศไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ